สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ เปิดตัวด้วยน้องมานาค่ะ น้องมานาก็เคยเป็นแมวจรนะคะ แล้วก็ทาง CuestHouse รับไว้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะ อืม แล้วก็มีครอบครัวชั่วคราวเหมือนกันค่ะนี่ <laughs> อยู่กันอบอุ่นมากนะคะ วิ่งกันเข้ามา อ่าค่ะ เป็นรอบเขาเดินเล่นนะคะ ออกมาก่อนเลยเบลล่า อูตามบุญ วิ่งเลยแปลว่าอยากออกมากแล้ว โอ้โหโจลี่คนสวย ค่ะ เงี้ยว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  อ่าบาร่าค่ะ มา บาร่าออกมาค่ะ แทมมี่รอก่อนนะ อุ้ยอุ้ย อ่า เห็นไหม เห็นเลย ถ้ามานาไล่เพื่อน มานาจะต้องเข้าไปอยู่ในห้องนะ ดูสิ โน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  ดูสิเพื่อนเก่งแล้วมานา นี่นะคะ เป็นสาเหตุที่เราต้องแยกนะคะ เขาไม่ได้กัดกันนะคะ แต่เขาจะไล่ มานา มาเก็บเลย ค่ะ เมื่อกี้พยายามจะเก็บมานานะคะ แต่นางไม่ยอมค่ะ อะไรคะ จะไปไหนคะ ฮะพี่กวาก ไปไหนเอ่ย <laughs> ปลาทูอยู่ตรงนู้นนะคะ ออกมาแล้ว คืนก่อนนะคะ ที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนะคะ น้องแทมมี่ น้องตัวสีดำนะคะ ไล่ ไล่ตีบาละนะคะ ก็เลยตอนนี้จะต้องแยกรอบนะคะ ก็ยังปล่อยรอบใหญ่เหมือนเดิมค่ะ พร้อมกัน แต่ว่าให้บาร่าเดินเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวสัก สามสี่ ทุ่มค่ะ ก็จะเก็บบาร่า แล้วก็จะปล่อยน้องแทมมี่ทั้งคืนนะคะ ช่วงปรับตัวเนาะ ผลัดกัน ผลัดกัน อ่า ตอนนี้รอบแรกก็จะเป็นบาร่าก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ เอ่อ เป็นแทมมี่ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นบาร่าทั้งคืน แต่ว่า เดอะแก๊ง ใหญ่นี่เขา เขา behave well ค่ะ รวมตัวกันได้ดีสนิทกันแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ทั้งคืนเลย นะ มานา นะคะ ขออนุญาตเก็บมานาก่อนนะคะ <laughs> พักผ่อนไปเรียบร้อยนะคะ มานา วิ่งหนีนะคะ ขึ้นที่สูงไม่ยอมให้ป้าจับ รู้ว่าจะจับเข้าห้อง พักผ่อนเลยนะ พอไล่เพื่อน ถ้าไล่เพื่อนก็ต้องแบ่งกันเดินเนาะ เป็นรอบนะมานา เนี่ย เข้าห้องน้ำไปแล้วค่ะ อ่า พี่พอตเตอร์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายพี่พอตเตอร์ตอนเดินเล่นบ้างนะคะ เพราะขึ้นมาทีไรพี่ท็อต พี่พอตเตอร์นี้ก็คืออยู่ในห้องแหละ เนาะ ป้ากลับมาตอนเย็น ค่ะ พอตเตอร์ก็สบายดีนะคะ อ่า แล้วก็แขกแก้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แบบ อยู่นิ่งๆนะคะ เพนนีนะคะ เราก็ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ โอ้ เฮนรี่วันนี้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ไม่เกรี้ยวกราดแล้ว เดี๋ยวได้เดินเล่นแล้ว อ๋อ น้องสิริมาเหรอคะ แม่ถ่ายวิดีโอน้องแมวอยู่ค่ะ สิรินะคะ ช่วงหลังเกิดแพ้ขนแมวก็เลยไม่ได้ขึ้นมาเสียใจมากนะคะ ก็พยายามรักษาอยู่
มา
สิริหนูยังขึ้นมาไม่ได้ต้องรอตรวจหมอวันเดือนสิงหาไงคะ
ไปวัดไม่เหรอ
อ่าลงไปค่ะ
เขา
อืม <laughs> รอรอผลตรวจครั้งสุดท้ายก่อนนะคะ
มาป้าว่าให้มันอยู่บน
น้องสิรินะคะ
มันตรวจแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉีด
ไม่ค่ะ แค่ skin test ค่ะ แล้วสิริก็จะได้ขึ้นมาเล่นกับน้องแมวแล้ว รอก่อนนะคะต้องให้ร่างกายแข็งแรงมานาเข้าไปแล้วค่ะ
ก็มาเหรอมะ
เพราะมานาไล่เพื่อน
ตรงนี้เหรอ
ดูสิคะกวักมองพี่ ใช่ค่ะสิริลงไป
อันนี้กรงใครอ่ะไม่มีใครเลย
อ๋ออันนั้นจำไม่ได้เหรอคะ ใครคะ พอตเตอร์ไงคะ
อ้าว
สิรินะคะหลังจากไม่ได้ขึ้นมา
จำอะไรไม่ได้เลย
ตั้งแต่เดือนมกรามั้งคะที่ป่วยนะคะเพราะว่ามีเหมือนมีอาการแพ้ขนแมวไป
อ้าวทำไมแทมมี่ไม่ได้มารวมเหรอ ป้าทำไมแทมมี่ไม่ได้รวมอ่ะ
อ๋อแทมมี่เดี๋ยวได้ปล่อยค่ะ เมื่อคืนแทมมี่เขาไล่บาระก็เลยต้องแบ่งรอบกันให้บาระเดินก่อน
อืม
ค่ะ ทุกตัวสบายดี เดี๋ยวไปทักแม่ไปทักทายแชมพูก่อน แชมพูนะคะ เดินเล่นไปแล้ว ไม่ขู่แล้ว ทุกตัวสบายดีนะคะ ทุกตัวเป็นแมวรอบ้านนะคะ ยกเว้น น้องมานาเฮนรี่กับเพนนีนะคะ ที่เป็นอดีต อดีตแมวจรนะคะ แล้วก็ได้บ้านแล้ว <laughs> ปะทูเล่นกับน้อง ค่ะ นอกนั้นทุกตัวยังรอบ้านอยู่นะคะ
อะไรจ๊ะ
You have to wash your hand after this, right?
อะไร
อืม
จ๊ะ
ค่ะ ค่ะ สนใจน้องแมวตัวไหนทักมาได้นะคะ ถ้ามีพื้นที่เพิ่มนะคะ ทางอาสาก็จะมีโอกาสที่จะช่วยแมวจรจากข้างนอกนะคะ เพื่อมาหาบ้านต่อไปนะคะ อืม แต่รอน้องๆกลุ่มนี้ด้วยที่จะได้บ้านนะคะ ค่ะ ปิดตัวด้วยกวักทองนะคะ Say good night.